เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สมาคมฌกสอสมจะหักสมาชิกกี่บาท วันนี้ป้าปอจะมาแจ้งข่าวให้ทราบนะคะ สมาคมฌกสอสมประชุมประจำเดือนวันนี้นะคะ วันนี้คือวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และก็แจ้งยอด ผู้เสียชีวิตที่ส่งเอกสารครบ
แล้วก็ทายาทมีสิทธิ์ได้รับเงิน สงเคราะห์นะคะ คนที่เสียชีวิตแล้วในเดือนนี้ที่ส่งเอกสารครบ ก็จะนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาจนถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
เป็นเวลาหนึ่งเดือนพอดี ซึ่งสมาคมตอนนี้จะตัดยอดทุกวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เดือนมกราคมนี้
ยอดผู้เสียชีวิต
ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า รายนะคะ แล้วก็หักแต่ละรายหมายถึงแต่ละผู้เสียชีวิตจะหักจากสมาชิกแต่ละคนที่ สามสิบหก สตางค์นะคะ เดือนที่แล้วหัก สามสิบเจ็ด สตางค์ เดือนนี้ลดลงอีกหนึ่งสตางค์นะคะ หัก สามสิบหก สตางค์ค่ะ ทำให้สมาชิกแต่ละคนของฌกสอสมจะถูกเก็บเงินอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ บาท สี่ สตางค์นะคะ
จะหักแต่ละคนอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ บาท สี่ สตางค์
หักในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นนะคะ สมาคม จะมีแบนเนอร์ออกมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวถ้ามีแบนเนอร์ป้าปอก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกทีค่ะ ถ้าไม่เป็นคลิปก็จะเป็น แบนเนอร์ที่ลงไว้ในป้าปอเจ้าเรื่องอสมนะคะ เข้าไปชมได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็แจ้งข้อมูลเท่านี้นะคะ เดือนนี้จะหัก สี่ร้อยสิบ บาท สี่ สตางค์นะคะ สิบห้า มกราคมค่ะ คนที่ไม่มีเงิน ผ่านบัญชีก็รีบเอาเงินไปใส่ไว้นะคะ สำหรับ คู่สมรสรอบสองนี้ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเขาให้หักคู่กับบัญชีอสมอยู่แล้วค่ะ ส่วนคู่สมรสรอบแรกถ้าอยากหักคู่กับบัญชีอสมก็ไปเขียนคำร้องหักร่วมกันได้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาแจ้งข้อมูลให้ทราบเท่านี้ค่ะ มีข้อมูลเพิ่มเติมป้าปอจะเอามาแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ